ชีวิตที่เคลื่อนไปด้วยวัตถุประสงค์ วันที่ สิบสอง พัฒนามิตรภาพกับพระเจ้า พระองค์หยิบยื่นมิตรภาพของพระองค์แก่คนเที่ยงธรรม สุภาษิตบทที่สามข้อสามสิบสอง จงเข้าใกล้พระเจ้าและพระองค์จะเสด็จมาใกล้ท่าน ยากอบบทที่สี่ข้อแปด คุณสามารถใกล้ชิดพระเจ้ามากเท่าที่คุณต้องการ เช่นเดียวกับมิตรภาพทุกรูปแบบ คุณต้องลงแรงเพื่อพัฒนามิตรภาพของคุณกับพระเจ้า สิ่งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่ต้องอาศัยความปรารถนา เวลา และพลังงาน ถ้าคุณต้องการให้สายสัมพันธ์กับพระเจ้าลึกซึ้งยิ่งขึ้น สนิทสนมมากขึ้น คุณต้องฝึกทูลความรู้สึกที่แท้จริงของคุณกับพระองค์ วางใจพระองค์เมื่อพระองค์ตรัสให้คุณทำบางอย่าง เรียนรู้ที่จะใส่ใจสิ่งที่พระองค์ทรงใส่พระทัย และปรารถนามิตรภาพของพระองค์เหนือกว่าสิ่งใด ฉันต้องเลือกที่จะเปิดเผยกับพระเจ้า ขั้นตอนแรกแห่งมิตรภาพที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นกับพระเจ้า คือการเปิดเผยทุกสิ่ง ทั้งที่เกี่ยวกับความผิดและความรู้สึกของคุณ พระเจ้ามิได้คาดหวังว่าคุณต้องดีสมบูรณ์แบบ แต่พระองค์ต้องยืนกรานว่าคุณต้องเปิดเผยทุกสิ่ง ไม่มีสหายของพระเจ้าสักคนเดียวในพระคัมภีร์ที่ดีสมบูรณ์แบบ ถ้าความดีสมบูรณ์แบบเป็นเงื่อนไขสำหรับมิตรภาพกับพระเจ้า เราคงไม่มีวันเป็นสหายของพระองค์ได้ แต่เพราะพระคุณของพระเจ้า พระเยซูจึงทรงเป็นเพื่อนของบรรดาคนบาป มัทธิวบทที่สิบเอ็ดข้อสิบเก้า ในพระคัมภีร์ บรรดาสหายของพระเจ้าเปิดเผยความรู้สึกของพวกเขา บ่อยครั้งเขาบ่น วิจารณ์ กล่าวหา และโต้แย้งกับพระผู้สร้าง แต่ดูเหมือนพระเจ้าไม่ได้ทรงขุ่นเคืองต่อความตรงไปตรงมาแบบนี้ ที่จริงพระองค์กลับส่งเสริมด้วยซ้ำ พระเจ้าทรงปล่อยให้อับราฮัมตั้งคำถามและท้าทายพระองค์เรื่องการทำลายเมืองโสโดม อับราฮัมเซ้าซี้พระเจ้าเรื่องที่ว่าทำอย่างไรถึงจะงดเว้นการลงโทษเมืองนั้นได้ โดยต่อรองพระเจ้าจากคนชอบธรรมห้าสิบคนเหลือเพียงสิบคน พระเจ้ายังทรงอดทนฟังข้อกล่าวหามากมายของดาวิดเรื่องความไม่ยุติธรรม การทรยศ และการถูกทอดทิ้ง พระเจ้ามิได้ประหารเยเรมีเมื่อท่านกล่าวว่าพระเจ้าล่อลวงท่าน โยบได้รับอนุญาตให้ระบายความขมขื่นของท่านระหว่างการทดสอบที่แสนทุกข์ทรมาน และในที่สุดพระเจ้าก็ทรงกล่าวรับรองโยบ เพราะว่าท่านเปิดเผย และพระองค์ทรงตำหนิสหายของโยบที่ไม่จริงใจ พระเจ้าตรัสบอกพวกเขาว่า พวกเจ้ามิได้จริงใจทั้งต่อเรา หรือในเรื่องที่เกี่ยวกับเรา ไม่เหมือนกับที่โยบสหายของเราจริงใจ โยบสหายของเราจะอธิษฐานเพื่อพวกเจ้า และเรายอมรับคำอธิษฐานของเขา โยบบทที่ สี่สิบสอง ข้อ เจ็ด มีตัวอย่างที่น่าตกใจเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับมิตรภาพที่ตรงไปตรงมานี้ อพยพบทที่ สามสิบสาม ข้อ หนึ่ง ถึงข้อ สิบเจ็ด พระเจ้าทรงแสดงออกชัดเจนถึงความสะอิดสะเอียนสุดขีดของพระองค์ต่อการไม่เชื่อฟังของคนอิสราเอล พระองค์ตรัสบอกโมเสสว่าพระองค์จะรักษาพระสัญญาของพระองค์ที่จะประทานแผ่นดินที่ทรงสัญญาไว้แก่คนอิสราเอล แต่พระองค์จะไม่เดินทางไปในทะเลทรายกับพวกเขาอีก แม้แต่ก้าวเดียว พระเจ้าทรงเบื่อหน่าย และพระองค์ทรงเปิดเผยให้โมเสสรู้ว่าจริงๆแล้วพระองค์ทรงรู้สึกอย่างไร โมเสสพูดในฐานะสหายของพระเจ้า ท่านตอบสนองด้วยความตรงไปตรงมาไม่แพ้กัน ดูเถิด พระองค์ตรัสบอกให้ข้าพระองค์นำคนเหล่านี้ แต่พระองค์ไม่ให้ข้าพระองค์ทราบว่าจะส่งใครไปกับข้าพระองค์ ถ้าข้าพระองค์พิเศษมากสำหรับพระองค์ ก็ขอให้ข้าพระองค์ร่วมอยู่ในแผนการของพระองค์ ขอทรงอย่าลืมว่านี่เป็นประชากรของพระองค์ ความรับผิดชอบของพระองค์ ถ้าพระองค์ไม่นำพวกเราโดยที่ทรงสถิตอยู่ด้วย ก็ขอทรงยกเลิกการเดินทางนี้เสียเดี๋ยวนี้เถิด ไม่อย่างนั้นข้าพเจ้าจะได้รู้อย่างไรว่า พระองค์จะทรงเดินทางไปกับเราหรือไม่ พระเจ้าตรัสแก่โมเสสว่า เอาละ เราจะทำอย่างที่เจ้าพูด เพราะเรารู้จักเจ้าดี และเจ้าพิเศษสำหรับเรา อพยพบทที่ สามสิบสาม ข้อ สิบสอง ถึง สิบเจ็ด พระเจ้าสามารถรับได้ไหม ถ้าคุณพูดตรงไปตรงมาแบบนี้ หรือเปิดเผยแบบหมดเปลือกได้แน่นอน มิตรภาพแท้นั้นตั้งอยู่บนพื้นฐานของการเปิดเผย สิ่งที่ดูเหมือนบังอาจ พระเจ้าทรงเห็นว่าเป็นคำพูดจากใจจริง พระเจ้าทรงฟังคำพูดด้วยอารมณ์ของบรรดาสหายของพระองค์ พระองค์ทรงเบื่อคำซ้ำซากตามสูตรและเคร่งศาสนา ถ้าคุณจะเป็นสหายของพระเจ้า คุณก็ต้องเปิดเผยต่อพระเจ้า บอกความรู้สึกที่แท้จริงของคุณ ไม่ใช่สิ่งที่คุณคิด คุณควรจะรู้สึก หรือควรจะพูด คุณคงจะต้องสารภาพว่าคุณแอบโกรธหรือขุ่นเคืองต่อพระเจ้าในบางเรื่อง คุณรู้สึกว่าถูกหลอกหรือรู้สึกผิดหวัง จนกว่าเราจะโตพอที่จะเข้าใจว่าพระเจ้าทรงใช้ทุกสิ่งเพื่อผลดีในชีวิตของเรา เราก็ยังซ่อนความขุ่นเคืองต่อพระเจ้าในเรื่องรูปร่างหน้าตา ภูมิหลัง คำอธิษฐานที่ไม่ได้รับคำตอบ ความเจ็บปวดในอดีต และสิ่งอื่นที่เราคงจะเปลี่ยน ถ้าเราเป็นพระเจ้า มนุษย์มักโทษพระเจ้าในเรื่องความเจ็บปวดที่คนอื่นทำ สิ่งนี้ก่อให้เกิดสิ่งที่วิลเลียม แบ็คคาร์ตเรียกว่ารอยร้าวที่คุณซ่อนไว้ในความสัมพันธ์กับพระเจ้า ความขมขื่นใจเป็นอุปสรรคสำคัญที่สุดต่อมิตรภาพกับพระเจ้า ผมอยากจะเป็นสหายของพระเจ้าไปทำไม ถ้าพระองค์ทรงอนุญาตให้เกิดเรื่องนี้ แน่นอน ยารักษาคือการรู้ว่าพระเจ้าทรงกระทำทุกอย่างเพื่อประโยชน์ที่ดีที่สุดสำหรับคุณเสมอ แม้แต่ในเวลาที่มันเจ็บปวดและคุณไม่เข้าใจ แต่การระบายความขุ่นเคืองและเปิดเผยความรู้สึกของคุณ คือก้าวแรกของการบำบัดรักษา เช่นเดียวกับที่คนจำนวนมากในพระคัมภีร์ได้ทำ ขอให้คุณบอกพระเจ้าตรงๆว่าคุณรู้สึกอย่างไร โยบบทที่เจ็ดข้อสิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด สดุดีบทที่แปดสิบสามข้อสิบสาม เยเรมีย์บทที่ยี่สิบข้อเจ็ด รูธบทที่หนึ่งข้อยี่สิบ เพื่อบอกเราถึงการเปิดเผยอย่างไม่เสแสร้ง พระเจ้าจึงประทานพระธรรมสดุดี หนังสือคู่มือนมัสการที่เต็มไปด้วยคำพูดโผงผาง การตีโพยตีพาย ความสงสัย ความกลัว ความขุ่นเคือง และความรู้สึกลึกๆ ผสมกับการขอบพระคุณ คำสรรเสริญ และถ้อยคำแสดงความเชื่อ อารมณ์ทุกชนิดถูกจัดแสดงไว้ในพระธรรมสดุดี เมื่อคุณอ่านคำสารภาพด้วยอารมณ์ของดาวิดและคนอื่นๆ ก็ขอให้รู้ว่านั่นคือลักษณะที่พระเจ้าต้องการให้คุณนมัสการพระองค์ คือไม่เก็บซ่อนสิ่งที่คุณรู้สึก คุณสามารถอธิษฐานเหมือนดาวิดว่า ข้าพเจ้าหลั่งคำคร่ำครวญของข้าพเจ้าออกมาต่อเบื้องพระพักตร์พระองค์ ข้าพเจ้าทูลเรื่องความลำบากยากเย็นของข้าพเจ้าออกมาต่อเบื้องพระพักตร์พระองค์ เมื่อใจของข้าพระองค์อ่อนระอา สดุดีบทที่หนึ่งร้อย สี่สิบสอง ข้อ สอง ถึงข้อ สาม เป็นเรื่องที่หนุนใจเมื่อรู้ว่าสหายสนิทของพระเจ้าทุกคน ไม่ว่าโมเสส ดาวิด อับราฮัม โยบ หรือคนอื่นๆ ล้วนเคยผ่านช่วงเวลาแห่งความสงสัย แต่แทนที่จะเก็บซ่อนความผิดของพวกเขาด้วยคำพูดแบบเคร่งศาสนา พวกเขากลับพูดสิ่งเหล่านี้ออกมาตรงๆ และเปิดเผย บางครั้งการแสดงออกถึงความสงสัยก็เป็นก้าวแรกสู่ความสนิทสนมกับพระเจ้า ฉันต้องเลือกเชื่อฟังพระเจ้าด้วยความเชื่อ ทุกครั้งที่คุณวางใจพระปัญญาของพระเจ้า และทำสิ่งที่พระองค์ตรัส แม้ว่าคุณไม่เข้าใจ คุณก็กำลังให้มิตรภาพกับพระเจ้าลึกซึ้งมากขึ้น เรามักจะไม่คิดว่าการเชื่อฟังเป็นส่วนประกอบของมิตรภาพ มันน่าจะสงวนไว้สำหรับความสัมพันธ์กับพ่อแม่ หรือเจ้าหน้าที่ตำแหน่งสูงกว่า ไม่ใช่กับเพื่อน แต่พระเยซูตรัสอย่างชัดเจนว่าการเชื่อฟังเป็นเงื่อนไขของความสนิทสนมกับพระเจ้า พระองค์ตรัสว่าถ้าท่านทั้งหลายประพฤติตามที่เราสั่งท่าน ท่านก็จะเป็นมิตรสหายของเรา ยอห์นบทที่ สิบห้า ข้อ สิบสี่ ในบทที่แล้วผมได้ชี้ให้เห็นว่าคำที่พระเยซูทรงใช้เมื่อพระองค์ทรงเรียกเราว่าสหาย นั่นสามารถหมายถึงพระสหายของพระราชาในราชสำนัก แม้ว่าสหายสนิทเหล่านี้จะมีสิทธิพิเศษหลายอย่าง แต่พวกเขาก็ยังอยู่ใต้พระราชา และต้องเชื่อฟังคำบัญชาของพระองค์ เราเป็นสหายของพระเจ้า แต่ไม่ได้เท่าเทียบกับพระองค์ พระองค์ทรงเป็นผู้นำที่เรารัก และเราติดตามพระองค์ เราเชื่อฟังพระเจ้าไม่ใช่เพราะเป็นหน้าที่ หรือเพราะความกลัว หรือเพราะถูกบังคับ แต่เพราะเรารักพระองค์ และวางใจว่าพระองค์ทรงทราบว่าอะไรดีที่สุดสำหรับเรา เราอยากติดตามพระคริสต์ เพราะความกตัญญูต่อทุกสิ่งที่พระองค์ได้ทรงทำเพื่อเรา และยิ่งเราติดตามพระองค์ใกล้ชิดเท่าไหร่ มิตรภาพของเราก็ยิ่งลึกซึ้งมากเท่านั้น คนที่ไม่เชื่อมักจะคิดว่าคริสเตียนเชื่อฟังเพราะถูกบังคับ หรือเพราะรู้สึกผิด หรือกลัวถูกลงโทษ แต่ความจริงตรงกันข้าม เพราะว่าได้รับการยกโทษและเป็นอิสระ เราจึงเชื่อฟังด้วยความรัก และการเชื่อฟังก็ทำให้เราชื่นชมยินดีอย่างยิ่ง พระเยซูตรัสว่า พระบิดาทรงรักเราฉันใด เราก็รักท่านทั้งหลายฉันนั้น จงยึดมั่นอยู่ในความรักของเรา ถ้าท่านทั้งหลายประพฤติตามบัญญัติของเรา ท่านก็จะยึดมั่นอยู่ในความรักของเรา เหมือนดังที่เราประพฤติตามพระบัญญัติของพระบิดา และยึดมั่นอยู่ในความรักพระองค์ นี่คือสิ่งที่เราได้บอกแก่ท่านทั้งหลายแล้ว เพื่อให้ความยินดีของเราดำรงอยู่ในท่าน และให้ความยินดีของท่านเต็มเปี่ยม ยอห์นบทที่ สิบห้า ข้อ เก้า ถึงข้อ สิบเอ็ด สังเกตว่าพระเยซูทรงคาดหวังให้เราทำเฉพาะสิ่งที่พระองค์ทรงทำต่อพระบิดาเท่านั้น ความสัมพันธ์ระหว่างพระองค์กับพระบิดาเป็นแบบอย่างของความสัมพันธ์เรากับพระองค์ พระเยซูทรงทำทุกสิ่งที่พระบิดาทรงขอให้พระองค์ทำ ทั้งนี้เพราะความรัก มิตรภาพแท้ไม่ใช่การอยู่เฉยๆ แต่เป็นการกระทำ เมื่อพระเยซูทรงขอให้เรารักคนอื่น ช่วยคนขัดสน แบ่งปันสิ่งของ รักษาชีวิตของเราให้บริสุทธิ์ ยกโทษ และนำคนอื่นมาหาพระองค์ ความรักก็กระตุ้นให้เราเชื่อฟังทันที เรามักจะถูกท้าทายให้ทำสิ่งยิ่งใหญ่เพื่อพระเจ้า แต่ที่จริงพระเจ้าทรงพอพระทัยมากกว่าเมื่อเราทำสิ่งเล็กน้อยเพื่อพระองค์ เป็นการเชื่อฟังด้วยความรัก สิ่งเหล่านี้อาจจะไม่มีใครเห็น แต่พระเจ้าทรงเห็นสิ่งเหล่านี้ ทรงถือว่าสิ่งเหล่านี้เป็นการแสดงออกของการนมัสการ โอกาสใหญ่ๆอาจจะมาถึงแค่ครั้งเดียวในชีวิต แต่โอกาสเล็กๆห้อมล้อมเราอยู่ทุกๆวัน แม้แต่การกระทำเรียบง่ายอย่างการพูดความจริง การมีเมตตา การให้กำลังใจคนอื่นที่สามารถนำรอยยิ้มมาสู่พระพักตร์พระเจ้า พระเจ้าทรงชื่นชมการกระทำเรียบง่ายที่เป็นการเชื่อฟัง ยิ่งกว่าคำอธิษฐาน การสรรเสริญ และการถวายของเรา พระคัมภีร์บอกเราว่า พระเจ้าทรงพอพระทัยในเครื่องเผาบูชา และเครื่องสัตวบูชา มากกว่าที่จะเชื่อฟังพระสุรเสียงของพระองค์ หรือดูเถิด ที่จะเชื่อฟังก็ดีกว่าเครื่องสัตวบูชา หนึ่งซามูเอลบทที่ สิบห้า ข้อ ยี่สิบสอง พระเยซูทรงเริ่มทำพันธกิจสาธารณะเมื่อพระชนมายุ สามสิบ ปี โดยการรับบัพติศมาจากยอห์น ในเวลานั้นพระบิดาตรัสจากฟ้าว่าท่านผู้นี้เป็นบุตรที่รักของเรา เราชอบใจท่านมาก มัทธิวบทที่ สาม ข้อ สิบเจ็ด แล้วพระเยซูทำอะไรตลอด สามสิบ ปีที่ผ่านมา ซึ่งทำให้พระเจ้าชอบพระทัยถึงเพียงนี้ พระคัมภีร์ไม่ได้บอกอะไรเกี่ยวกับช่วงเวลาหลายปีที่เป็นความลับนี้ ยกเว้นวลีเดียวในลูกาบทที่สองข้อห้าสิบเอ็ด แล้วพระกุมารก็ลงไปกับบิดามารดายังเมืองนาซาเรตและยอมเชื่อฟังทั้งสอง สามสิบปีที่พระองค์ทำให้พระเจ้าพอพระทัยสรุปได้ด้วยคำว่ายอมเชื่อฟัง ฉันต้องเลือกให้คุณค่าแก่สิ่งที่พระเจ้าทรงให้คุณค่า นี่คือสิ่งที่เพื่อนเขาทำกัน คือสนใจสิ่งที่สำคัญสำหรับอีกฝ่าย ยิ่งคุณเป็นสหายที่ใกล้ชิดกับพระเจ้ามากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งใส่ใจสิ่งที่พระองค์ทรงสนพระทัยมากเท่านั้น รวมทั้งโศกเศร้าในสิ่งที่พระองค์ทรงโศกเศร้า และยินดีในสิ่งที่พระองค์ทรงชอบพระทัย เปาโลเป็นตัวอย่างที่ดีที่สุดของเรื่องนี้ แผนการของพระเจ้าคือแผนการของท่าน และความปรารถนาของพระเจ้าก็คือความปรารถนาของท่าน เพราะว่าข้าพเจ้าหวงแหนท่านอย่างที่พระเจ้าทรงหวงแหน สองโครินธ์บทที่สิบเอ็ดข้อสอง ดาวิดก็รู้สึกอย่างเดียวกัน ความร้อนใจในเรื่องพระนิเวศของพระองค์ได้ท่วมท้นข้าพระองค์ และคำเยาะเย้ยของบรรดาผู้ที่เยาะเย้ยพระองค์ตกแก่ข้าพระองค์ สดุดีบทที่หกสิบเก้าข้อเก้า พระเจ้าทรงห่วงใยสิ่งใดมากที่สุด ก็คือการไถ่ประชากรของพระองค์ พระองค์ต้องการให้ลูกๆที่หลงหายได้กลับบ้าน นั่นคือเหตุผลที่พระเยซูเสด็จมายังโลกนี้ สิ่งที่มีค่าที่สุดสำหรับพระทัยของพระเจ้า คือการสิ้นพระชนม์ของพระเยซู พระบุตรของพระองค์ สิ่งที่มีค่าอันดับสองคือ เมื่อลูกๆของพระองค์บอกข่าวนั้นแก่คนอื่น ถ้าจะเป็นสหายกับพระเจ้า คุณจะต้องสนใจคนรอบข้างทุกคน พวกเขาเป็นคนที่พระเจ้าทรงสนพระทัย เพื่อนของพระเจ้าย่อมจะบอกเรื่องพระเจ้าให้เพื่อนของเขาฟัง ฉันต้องปรารถนามิตรภาพกับพระเจ้าเหนือสิ่งอื่นใด พระธรรมสดุดีเต็มไปด้วยตัวอย่างของความปรารถนาแบบนี้ ดาวิดปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะรู้จักพระเจ้าเหนือสิ่งอื่นใด ท่านใช้คำอย่างปรารถนา ถวิลหา กระหาย หิว ท่านต้องการพระเจ้า ท่านกล่าวว่า ข้าพเจ้าจะเสาะแสวงหาเสมอ คือข้าพเจ้าจะอยู่ในพระนิเวศของพระเจ้าตลอดวันเวลาชั่วชีวิตข้าพเจ้า เพื่อจะดูความงามของพระเจ้า และเพื่อจะพินิจพิจารณาอยู่ในพระวิหารของพระองค์ สดุดีบทที่ ยี่สิบเจ็ด ข้อ สี่ ในสดุดีอีกบทหนึ่ง ท่านกล่าวว่า ความรักมั่นคงของพระองค์ดีกว่าชีวิต สดุดีบทที่ หกสิบสาม ข้อ สาม ยาโคบปรารถนาพระพรของพระเจ้ามากเสียจนท่านปล้ำสู้บนดินกับพระเจ้าตลอดทั้งคืน ท่านกล่าวว่า ข้าพเจ้าไม่ยอมให้ท่านไป นอกจากท่านจะอวยพรแก่ข้าพเจ้า ปฐมกาลบทที่ สามสิบสอง ข้อ ยี่สิบหก ส่วนที่น่าอัศจรรย์ในเรื่องนี้คือ พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ยอมให้ยาโคบชนะ พระเจ้าไม่ทรงขุ่นเคืองเมื่อเราปล้ำสู้กับพระองค์ เพราะว่าการปล้ำสู้ต้องมีการสัมผัสแบบเป็นส่วนตัว และนำเราใกล้ชิดกับพระองค์ มันยังเป็นกิจกรรมที่มุ่งมั่นจริงจัง และพระเจ้าทรงพอพระทัยเมื่อเราจริงจังกับพระองค์ เปาโลเป็นอีกคนหนึ่งที่จริงจังต่อมิตรภาพกับพระเจ้า ไม่มีอะไรจะสำคัญไปกว่านี้ มันคือสิ่งสำคัญอันดับแรก และเป็นเป้าหมายสูงสุดของชีวิตท่าน รวมทั้งเป็นสิ่งที่ท่านจดจ่อความสนใจทั้งหมด นี่คือเหตุผลที่พระเจ้าทรงใช้เปาโลอย่างยิ่งใหญ่มาก พระคัมภีร์ฉบับ Amplify แปลความร้อนรนของเปาโลไว้ว่า จุดมุ่งหมายแน่วแน่ของข้าพเจ้า คือที่ข้าพเจ้าจะรู้จักพระองค์ ที่ข้าพเจ้าจะคุ้นเคยกับพระองค์อย่างลึกซึ้งและแนบแน่นยิ่งขึ้น ทั้งจะได้เห็นความอัศจรรย์ในพระองค์อย่างแน่ชัดยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น ฟิลิปปีบทที่สามข้อสิบ ความเจ็บปวดเป็นเชื้อเพลิงสำหรับความปรารถนาอันแรงกล้า มันให้พลังงานแก่เราด้วยความรู้สึกเข้มข้นที่อยากจะเปลี่ยนแปลง ซึ่งตามปกติเราจะไม่รู้สึกเช่นนั้น ซี เอส หลุยส์กล่าวว่า ความเจ็บปวดเป็นลำโพงของพระเจ้า มันเป็นวิธีของพระเจ้าในการกระตุ้นเราจากความเฉื่อยชาฝ่ายวิญญาณ ปัญหาที่เกิดขึ้นกับคุณไม่ใช่การลงโทษ แต่มันเป็นเสียงปลุกจากพระเจ้าผู้ทรงรัก พระเจ้าไม่ได้ทรงพิโรธต่อคุณ แต่พระองค์ทรงพิโรธต่อสิ่งที่เกี่ยวกับคุณ และพระองค์จะทำทุกสิ่งที่จำเป็นเพื่อนำคุณกลับมาสามัคคีธรรมกับพระองค์ แต่ ก็มีทางที่ง่ายกว่านั้นในการจุดประกายความปรารถนาร้อนรนต่อพระเจ้าอีกครั้งคือ เริ่มขอพระเจ้าให้ประทานความปรารถนานั้นแก่คุณ และเพียรขอต่อไปจนกว่าคุณจะได้รับ จงอธิษฐานตลอดทั้งวันว่า พระเยซูที่รัก ข้าพระองค์ต้องการรู้จักพระองค์อย่างลึกซึ้งมากกว่าอยากได้สิ่งอื่นใด พระเจ้าทรงบอกเชลยในบาบิโลนว่า เมื่อเจ้าจริงจังในการแสวงหาเราและปรารถนาที่จะพบเรามากกว่าสิ่งอื่นใด เราจะไม่ทำให้เจ้าผิดหวังแน่นอน เยเรมีย์บทที่ ยี่สิบเก้า ข้อ สิบสาม ความสัมพันธ์ที่สำคัญที่สุด ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเลย ที่จะสำคัญยิ่งกว่าการพัฒนามิตรภาพกับพระเจ้า เพราะนี่คือความสัมพันธ์ที่จะคงอยู่ตลอดไป เปาโลบอกทิโมธีว่าคนเหล่านี้บางคนได้พลาดจากสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิต คือพวกเขาไม่รู้จักพระเจ้า ทิโมธีบทที่ หก ข้อ ยี่สิบเอ็ด คุณพลาดสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตไปหรือเปล่า คุณสามารถทำบางสิ่งได้เดี๋ยวนี้ โปรดจำไว้ว่านี่คือการเลือกของคุณ คุณสามารถใกล้ชิดกับพระเจ้าได้เท่าที่คุณต้องการ วันที่ สิบสอง คิดถึงวัตถุประสงค์ของฉัน ประเด็นสำหรับการใคร่ครวญ ฉันสามารถใกล้ชิดพระเจ้าได้มากเท่าที่ฉันต้องการ ข้อพระคัมภีร์สำหรับท่องจำ จงเข้าใกล้พระเจ้า และพระองค์จะเสด็จมาใกล้ท่าน ยากอบบทที่ สี่ ข้อ แปด คำถามสำหรับการพิจารณา ฉันสามารถเลือกทำสิ่งใดได้บ้างในวันนี้เพื่อจะใกล้ชิดพระเจ้ามากขึ้น